สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันเนี่ยนะครับไหนเอ่ยใครคิดถึง Deadpool กันบ้าง เพราะวันนี้ขวัญใจมหาชนของเราได้กลับมาแล้วครับผม คลิปในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่ว่า Deadpool ของเรานั้นจะต้องไปสู้กับคาเนจครับผม เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นน่าสนใจขนาดไหน Deadpool จะเกรียนขนาดไหนนั้น อย่าเพิ่งดีใจไปว่าจะได้ดูนะครับ เพราะเราจะมาฟังกิจกรรมกันก่อนครับผม ผมเอา lightsaber มาแจกนะครับมี 2 สี สีฟ้ากับสีแดงนั่นเอง โดยสีฟ้านะครับจะแจกให้คนที่มากดไลค์แฟนเพจรายการ After Day กันนั่นเองครับผมเป็นรายการใหม่ของผมเอง ส่วนสีแดงนะครับก็แจกให้คนที่มา Subscribe รายการใหม่ของผมนั่นเอง มา Subscribe มากดไลค์กันเยอะๆนะครับ ของรางวัลนั้นประกาศในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นี่เอง มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วครับผม เวลาอันสำคัญที่จะมาเริ่มฟังเรื่องราวของขวัญใจมหาชนกันแล้วฮีโร่มหาชนคนนี้จะไปทำอะไรในวันนี้กันแน่ มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับผมเรื่องราวของเราทั้งหมดนั้น เริ่มขึ้นในปั๊มน้ำมันในเมืองแคนซัสครับตำรวจนั้นกำลังอ่านข่าวอยู่เนี่ยมีคาเนตมาหลุดออกมาจากคุกฆาตกรโรคจิตได้หลุดมาจากคุกแล้วฆาตกรเนี่ยฆ่าคนไปมากมายเลยแต่นายรู้ไหมถ้ามันโชคร้ายผ่านมาในทางของฉันนะฉันจะยิงมันให้ยับเลยเอาจริงเหรอคุณตำรวจและทันใดนั้นเองนะครับตำรวจผู้โชคร้ายคนนั้นครับผมหารู้ไหมนะครับว่าคนที่เขากำลังนินทาอยู่อะนั่งอยู่ข้างๆเขานั่นเองคาเนตนั้นลงมือฆ่าตำรวจคนนั้นทันทีครับไหนใครอีกมั่งเนี่ยใครสั่งเบคอนหรือเปล่าวะคาเนตนั้นได้เผยร่างของเขาออกมาแล้ว แต่ในตอนนั้นเองครับก็ได้มีแก๊งนักเลงแก๊งหนึ่งแกน่ะมาผิดที่ผิดวันซะแล้วแกคิดว่าชุดโง่ๆน่าจะทำให้ฉันกลัวงั้นเหรอโอ้ใจเย็นตอนนี้ทุกคนน่ะใจเย็นลงก่อน relax relax อยู่อย่างสงบสุขนะ หรือถ้าไม่สงบสุขอ่ะแกจะกลายเป็นชิ้นๆจากนั้นคาเนตก็จู่โจมพวกนักเลงพวกนั้นครับผมหลังจากนั้นนะครับคาเนตก็จัดการฆ่าทุกคนในปั๊มน้ำมันนั้นจนเรียบเลยครับผมและในตอนนั้นเองเหตุการณ์ของเราก็ตัดไปที่พระเอกสุดหล่อ Deadpool ของเรานั่นเองครับผม Deadpool นั้นกำลังดูทีวีและกินข้าวอยู่เลยแต่ในตอนนั้นเองครับข่าวของคาเนตนั้นก็ได้มาหยุดการกินข้าวของเขาเพราะข่าวนั้นมันน่าสะอิดสะเอียนเกินกว่าเขาจะกินลงโอ้โหมาอะไรตอนกูกินข้าววะเนี่ยฮะโอ้ยเปลี่ยนช่องดีกว่าเปลี่ยนช่องดีกว่าแต่ในตอนที่เขาเปลี่ยนช่องนะครับด้วยความปัญญาอ่อนของการ์ตูนเรื่องนี้ครับผมในตอนที่ Deadpool เปลี่ยนช่องเนี่ยเขาก็กดไปช่องนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ในตอนที่ระหว่างเปลี่ยนแต่ละช่องนี่สิครับไอ้คำพูดของคนแต่ละช่องเนี่ยมันเกิดเรียงกันเป็นประโยคสิครับนักฆ่าไม่ได้ลงมืออย่างสุ่มมันทำไปในความเชื่อของมันกระแสแห่งความบ้าคลั่งน่ะและนายจะเป็นคนแรกที่หามันเจอซึ่ง Deadpool ก็โอ้อุปมาไปเองครับผมนี่โลกต้องการจะบอกอะไรฉันแน่นอนฉันต้องไปกำจัดคาเนตสินะดีใจด้วยคุณคือผู้ชนะแล้ว และนี่นะครับก็คือเสียงจากทีวีมาอีกรอบครับผมปัญญาอ่อนอะไรขนาดนี้ Deadpool แม่งก็เลยยิ่งโง่หัวปักหัวปั๊มไปเลยครับผมฉันต้องมากำจัดคาเนตแน่ๆฟ้าส่งฉันมาเพื่อจะไปจัดการมันเอ้าทุกคนดูนี่แล้วนี่ไง Deadpool ชายที่จะไปจัดการคาเนจนั้นอยู่ตรงนี้แล้วยูคาเนจที่รัก Deadpool กำลังไปล่าแกแล้ว และในตอนนี้นะครับ Deadpool ก็ได้ออกมาตามหาคาเนจแล้ว แต่ใครกันล่ะจะเป็นคาเนจโอเคโลก ถ้าแกต้องการให้ฉันเป็นเครื่องมือของแกนะ ช่วยบอกฉันทีฉันควรจะไปทางไหน บอกกูหน่อยก็ได้กูต้องไปทางไหนใบ้กูหน่อยสิวะ ใครกันนะจะเป็นคาเนจเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะคาเนจมันจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยไอ้คนแบบนั้นนะโอ้ยตายตายตายโลกเอ้ยถ้าแกต้องการให้ฉันทำงานนะแกต้องช่วยฉันทำงานหน่อยสิวะและในตอนนั้นเองครับผมดูเหมือน Deadpool จะเห็นชายประหลาดบางคนกำลังเดินถือของบางอย่างมีเลือดตกมาอยู่อู้นั่นต้องเป็นคาเนจแน่ๆเลย Deadpool ก็เลยตามเข้าไปครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ครับเขาแค่ไปที่ร้านขายเนื้อเท่านั้นเองจากนั้น Deadpool ก็ไปสงสัยไอ้คนขายเนื้อต่อครับเดินตามคนขายเนื้อไปต่อหลังจากนั้นนะครับ Deadpool ก็เดินตามคนขายเนื้อเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนี่แหละครับจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างขึ้นมาการสังหารหมู่ Maximum Carnage เขาก็งงครับเสียงอะไรวะเนี่ยหันไปดูปุ๊บเจอตู้เกมครับผมกลายเป็นเด็กเล่นวิดีโอเกมอยู่ Deadpool ก็โอ้โหเกมนี้แม่งมีแต่ความรุนแรงชัดๆเอาเจ้าหนูต่อยเลยต่อยเลยเตะตรงนั้นแหละขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไอเด็กก็แบบ สักพักนะครับ Deadpool ก็เหมือนจะเจออะไรบางอย่างแล้วดูเหมือนพระเจ้าได้ให้เบาะแสกับเขาแล้วเขาหันไปดูแบบ shelf หนังสือครับผมเขาก็เจอหนังสือเล่มหนึ่งทัวร์อเมริกันหนังสือเล่มนี้แบบเกี่ยวกับเมืองร้างในอเมริกันในตอนนี้ครับเขาก็บอกนี่ก็เป็นที่ที่เหมาะดีนะไอคนโรคจิตพร้อมกับชุดเอเลี่ยนมันน่าจะไปหลบอยู่ที่นี่นี่แหละโอ้นี่ไงนี่ไงเบาะแสมาแล้วเบาะแสมันมาแล้วจากนั้นนะครับเหตุการณ์ก็ตัดไปที่เมืองร้างเมืองนั้นนั่นแหละครับถูกต้องจริงๆครับผมคาเนจนั้นไปหลบอยู่ที่เมืองนี้ครับผมแต่ในตอนนี้นะครับคาเนจหรือครีตัสคาซาดี้ของเรานั้นกำลังพักผ่อนอย่างสบายใจอยู่เลยโอ้นี่มันเสรีภาพชัดๆในที่สุดเสรีภาพก็มาแล้วฉันชอบจริงๆเลยรสชาติแห่งเสรีภาพเนี่ยโธ่ไม่มีคุกไหนอะขังคาเนจได้หรอกจะเป็นคุกในหัวของเราไงฮ่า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 ฉันยอมรับนะว่าฉันลืมตัวตนของฉันไปแล้วฉันมัวแต่ฝันเฟื่องกับการยึดครองโลกยึดครองเมืองนี่บ้าไปหมดและตอนนี้ back to basic กันดีกว่าฆ่าแบบแม่ง random ฆ่าแบบสุ่มๆนี่แหละคาเนจตัวจริงในตอนที่ครีตัสนั้นกำลังเพ้อฝันของเขาอยู่ครับด้วยมีบางอย่างพุ่งมาจากท้องฟ้าฮะเฮ้ยนั่นมันอะไรวะเนี่ยในไม่กี่อึดใจต่อมาไอ้สิ่งนั้นนะครับพุ่งไปที่บ้านของเขามันคือจรวด missile นั่นเองตูมบ้านของคาเนจนั้นระเบิดออกมาครับผมคาเนจก็กระเด็นออกมาไกลเลยครับโอ้เย่แม่นจริงๆเลยตอนนี้ไปเก็บกวาดสิ่งที่เราทำไว้ดีกว่าได้ยังไงกันเนี่ยพวกมันหาฉันเจอได้ยังไงแล้วใครกันเนี่ยที่หาฉันเจอใครมันอยากจะตายกันแน่วะโอ้ฉันไง Deadpool จากนั้นนะครับการต่อสู้ของทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นขึ้นการต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างสูสีมากครับผ่านกันโจมตีไปโจมตีมาจนกระทั่งในจังหวะหนึ่งครับ Deadpool นั้นเสียท่าแกคิดว่าแกเป็นใครกันแน่วะฉันก็ Deadpool ไงแกรู้ไหมฉันชอบของที่แบบเด็กไม่ควรจะเล่นเสมอแบบพวกระเบิดพวกนี้ไงแต่ฉันน่ะเก็บมันมานานเหลือเกินน่ะฉันไม่รู้ว่าตอนนี้มันทำอะไรได้บ้างแล้วอะไหนมาลองดูกันดีกว่ามันทำอะไรได้บ้าง Deadpool นั้นเอาระเบิดที่เขาเก็บไว้นานแสนนานในร่องตูดของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ยัดเข้าปากของคาเนจไปเต็มๆเลยตูมคาเนจนั้นโดนระเบิดไปอีกรอบครับผมโอ้นิ้วของฉันต้องติดอยู่ในตัวแกแน่ๆเลยจะช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่ แกน่ะมันกระจอกถ้าเทียบกับฉัน แต่ในตอนนั้นเองครับก็มีบางอย่างเข้ามาเป่าหัว Deadpool กระจุยไปเลย แกมีกำลังพลน้อยกว่านะตอนนี้ ดูเหมือนว่าตอนนี้คาเนตจะได้กำลังเสริมของเขามาแล้ว ชีกิ๊กเก่าของเขาได้มาช่วยเขาไว้แล้ว อย่าลงมือกับแฟนฉันนะเว้ย และตอนนี้ฉันจะถามแกเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ตอบมาซะดีๆว่าแกหาฉันเจอได้ยังไง ไม่เห็นจะยากเลยฉันแค่ตามเบาะแสมาไง ไม่มีเบาะแสอะไรทั้งนั้นเลยเว้ย แกตอบผิดแล้วเดี๋ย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 วก็พวกเราบ้าเหมือนกันไง ความบ้าพวกเราทำให้พวกเราหากันเจอ มันไม่มีความเหมือนอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันทำแบบสุ่มเว้ย มันไม่มีแผนการไม่มีอะไรทั้งสิ้น ฉันฆ่าไปเรื่อยๆ การฆ่าของฉันทั้งหมดอ่ะทำก็ไปเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่ บางสิ่งบางอย่างและสิ่งนั้นก็คือความวุ่นวายยังไงล่ะ ตอนนี้ไม่สำคัญแล้วว่าแกหาฉันเจอได้ยังไง เพราะตอนนี้แกจะไม่สามารถไปรบกวนใครเขาได้อีกแล้วเว้ย จากนั้นคาเนตนั้นก็โจมตี Deadpool เข้าไปเต็มๆเลยครับ ฉันน่ะจะทำให้แกทุกข์ทรมาน โอ้โอ้แกชอบเพลงหรือเปล่านะ แกรู้ไหมเป็นเรื่องดีนะที่ฉันศึกษาศัตรูก่อนฉันมาล่ามันน่ะ ฉันน่ะเคยทำงานกับปู่ของแกเลยสักอย่างอ่ะ เพลงนี้คงจะช่วยอะไรแกได้สักอย่างนะอ้าวลองฟังเป็นตัวอย่างดูนะ โอ้ยนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันไม่ได้บ้าเลยหรอก มันเรียกว่า dubstep ยังไงล่ะ ฉันเคยทำงานกับวีนอมนะ แต่เขาไม่ชอบสิ่งนี้ซะเลย ฉันเลยไปโหลดเพลงผิดกฎหมายมาใส่ MP3 ของฉันแหละ เพราะแกน่ะไม่คู่ควรกับเพลงที่ฉันต้องเสียเงินมาหรอกเว้ย ตูม อย่ามายุ่งกับเขานะ ชีงนั้นยิงพลังใส่ Deadpool ครับ อย่ามายุ่งกับแฟนฉันนะเว้ย oops ดูเหมือนตอนนี้ลำโพงจะพังแล้วครับ โอ้ย เป็น trick ที่ดีนะเนี่ย แต่การบ้านที่แกทำมานะมันแตกต่างไป ฉันน่ะไม่แพ้ให้เสียงง่ายๆเหมือนพวกปู่ของฉันเลยเว้ย ฉันน่ะมีข้อแตกต่าง เสียงอาจจะทำร้ายฉันได้ แต่มันทำลายฉันไม่ได้หรอกเว้ย หน่อยงั้นมึงเอาระเบิดไปกินแทนละกัน Fire the hole Fire the hole อะระเบิดไม่ทำงานเหรอวะเนี่ย ดูเหมือนว่าอาวุธของแกน่ะจะทำให้แกผิดหวังนะ แกแน่ซื้อของอเมริกาว่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวฉันลืมไประเบิดของฉันต้องกดรีโมทนี่ว่ะอ้าว ตอนนี้เนี่ยระวังระเบิดได้แล้ว ตูม โอ้ มุกนี้แม่งไม่เคยตายจริงๆเลยว่ะ เจ้าคาเนตแม่งก็โง่นะ โดนมุกนี้มาตั้งหลายครั้งในการ์ตูนของฉันน่ะ ฉันรักมันจริงๆเลยเนี่ย แต่ในตอนนั้นเองครับดูเหมือนคาเนตยังไม่ตายฮะ พลังของมันนั้นพุ่งเข้ามาทะลุร่างของ Deadpool ไปเลย โอ้ ลืมไปว่าแฟนมันบินได้นี่หว่า หลังจากนั้นนะครับคาเนตกับแฟนของมันก็บินหนีไปครับ Deadpool ก็หมดสติลง ในตอนที่ Deadpool นั้นได้สติขึ้นมาเขาก็รีบมุ่งหน้าที่โกดังเก็บอาวุธของเขาเลย ผมมาเบิกอาวุธของผมครับ แต่บังเอิญกุญแจมันใช้ไม่ได้อะต้องทำยังไงอะอ๋อดูเหมือนว่าคุณน่ะจะไม่ได้จ่ายค่าเช่านะคะ คุณเลยเปิดไม่ได้ค่ะ เอ้า แต่ผมไม่อยู่นี่นะตอนนั้นน่ะ ผมไปท่องมิติอยู่ ผมไปจัดการตัวผมเวอร์ชันชั่วร้ายอยู่อ่ะมันพอจะยกเว้นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ค่ะ คือถ้าคุณค้างจ่ายนะคะ เราก็เอาของของคุณน่ะไปประมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วใครประมูลของกูไปวะเนี่ย จากนั้น Deadpool ก็ได้ชื่อมาครับ เขาไปตามหาเนี่ยว่าใครประมูลของของเขาไป โอ้เจอแล้วบ้านนี้นี่เอง แต่ในตอนที่เจ้าของบ้านเปิดประตูออกมาสิครับ เป็น Deadpool เวอร์ชันอ้วนนั่นเอง โอ้นี่มัน Deadpool ตัวจริงนี่นะฉันรอเจอคุณมานานแล้ว ฉันรู้ว่าเราต้องเจอกันและกันอยู่ดี เออเราไปคุยกันข้างในดีไหมโอ้โหเยี่ยมเลย Deadpool หรือฉันจะเรียกนายว่าเวดดีล่ะเออ Deadpool อะไรละไปเลยไปเลยเข้าไปในบ้านกัน โอ้เรามีเรื่องมากมายต้องพูดกันเลยแหละเออนี่มันไม่ค่อยสบายนะเออแล้วสรุปนายเป็นแฟนคลับของฉันเหรอหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยเพราะฉันจบกับคนเก่าไม่ค่อยสวยเลยแหละเออจริงๆฉันก็ไม่ใช่แฟนคลับของนายหรอกนะ อันที่จริงฉันชอบฮีโร่แหละ แต่คือว่าแบบเหมือนฉันชอบฮีโร่จริงๆนะแบบฮีโร่ที่เป็นฮีโร่จริงๆนะเออแต่นายใส่ชุดของฉันอยู่นะเออที่ฉันใส่ชุดของนายเพื่อ connection ต่างหากล่ะเคเคเคโอเคโอเคคือจริงๆอ่ะฉันมาที่เนี่ยเพื่อแค่เอาของของฉันแล้วกลับไป แต่คือนายพูดเรื่องอะไรวะเนี่ย ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ แต่คือนายดูนี่มันเกี่ยวข้องกัน เมื่อฉันใส่ชุดนี้ฉันกลายเหมือนแบบ ฉันมีความบ้าในตัวฉันน่ะ ฉันสามารถเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ได้ เหมือนฉันใส่ชุดนี้แล้วฉันได้รับเบาะแสอะไรบางอย่าง และเมื่อฉันใส่ชุดนี้ฉันก็ทำให้รู้ว่าเนี่ยคือหน้าที่ของฉันที่มาช่วยนาย ถ้าเราร่วมมือกันน่ะ เราสามารถจัดการคาเนตได้นะ Deadpool คือปัญญาอ่อนมากการ์ตูนเรื่องนี้ใครใส่ชุด Deadpool ก็ได้รับเบาะแสปัญญาอ่อนมาแล้วอ่ะ เรื่องนี้แม่งแบบโคตรจี้อ่ะ และตอนนี้นะ ฉันรู้แล้วว่าคาเนตมันอยู่ที่ไหน ฉันรู้ว่าจะไปหาเขาได้ที่ไหน งั้นนายช่วยบอกฉันมาทีสิ ฉันจะเจอคาเนตได้ที่ไหนกันแน่ล่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ติดตามกันได้ใน part ที่ 2 ครับผม ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้ทั้งสนุกทั้งจี้ปนกันไปเรื่อยๆครับผม มีบทให้ขำตลอดเวลา ซึ่งบางมุกเป็นมุกฝรั่งอะแบบเล่นคำศัพท์อะแต่ผมจะมาแปล Thai มันก็แบบ มันไม่ฮาแล้วอะแบบ ไม่รู้ดี แต่ก็จะพยายามให้ฮาที่สุดแล้วกันนะ แล้วก็วันนี้นะครับหมดแล้วครับผมสำหรับวันนี้อยากได้ตัวละครไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เรื่องราวไหนก็บอกกันมาได้นะครับ วันนี้นะครับสมควรแก่เวลาแล้ว ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน